สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำแป้งปั้น ดินปั้นญี่ปุ่นกัน ญี่ปุ่นไม่รู้มีกี่ญี่ปุ่นทีนี้ <laughs> จริงๆพระอยากทำดินไทยมากเลยนะคะ แต่อุปกรณ์ไม่ครบค่ะ ก็เลยเอาอันนี้ไปก่อนเนาะ อันนี้พอหาได้อยู่ค่ะ อันนี้ยังไม่ครบเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ ก็ดูอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมกันก่อนนะคะหนึ่งเลยนะคะ แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะเขาเขียนเอาไว้เนี่ยคือแป้งสาลีค่ะถูกแล้ว แต่เราไม่มีใช้แป้งอเนกประสงค์แทนได้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีแป้งสาลีใช้แป้งสาลีเลยนะ แล้วก็สารกันบูดค่ะ สารกันบูดผงกันบูดหาซื้อยากเหมือนกันทีเนี้ยเราก็ตอบไม่ได้ด้วยว่าที่ไหนมีขาย แต่ที่พาซื้อเนี่ยมันจะเป็นร้านขายพวกชมพูส่งอะค่ะ เพราะของพาอยู่แถวนี้อยู่แล้วเนาะมันเลยหาซื้อได้นะคะ แต่กว่าจะหาตัวเจอนี่พาหายากเหมือนกันเดินไปหลายสิบซอยค่ะ ต่อไปก็กาวนะคะ กาว TOA เหมือนเดิมเจ้าเก่า แล้วก็เกลือค่ะ เกลือ มีอยู่แค่นี้ห้าอย่างเนาะค่ะ ไม่มีอะไรมากเดี๋ยว เราจะได้ใช้ดินพวกนี้เอาไว้ปั้นนู่นปั้นนี่กันค่ะ มันก็เกลือเนี่ยมันจะทำให้ไม่แตกนะ แต่พาก็มีบางชิ้นที่ปั้นแล้วแตกมันยังไม่เป๊ะเท่าอันที่เราเอาไปโดนไฟได้เนาะ อันนี้เราก็ทำเหมือนแบบแต่มันไม่บูดไง เพราะเรามีสารกันบูดมันไม่ขึ้นลามไม่เป็นอะไรเหมือนแป้งโดเราไงคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเริ่มเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปก่อนนะคะ เราก็ลดหลั่นตามถ้วยที่เรามีนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นถ้วยตวงก็ได้เนาะ สมมุติพาใส่ถ้วยหนึ่งแบบนี้นะคะ 1ถ้วย เราก็ไปหาถ้วยต่างหากของเรามาค่ะ เราก็เอาถ้วยหนึ่ง พี่พาใส่ครึ่งถ้วยก็ครึ่งถ้วยของเราไม่ต้องเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ เข้าใจเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอาแป้งข้าวเหนียวนะคะ 1ถ้วยค่ะ 1ถ้วยตวงก็ประมาณ8ออนซ์นะคะ1ถ้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็แป้งอเนกประสงค์หรือว่าแป้งสาลีของเรานะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ ครึ่งไหม จริงๆมันจะมีครึ่งถ้วยอยู่นะ แต่ครึ่งถ้วยปลาหายอะใครรับผิดชอบ ก็กะเอาอะตามนั้น เนาะ ครึ่งถ้วยค่ะ เราก็เอา2อย่างนี้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องแบบว่าละเอียดมากนะคะ เอาหยาบๆพอ แล้วต่อไปก็เป็นกาวนะคะ กาวค่ะ ก็1/3นะคะ เศษ1/3ป้าของครึ่ง ก็คือไม่ถึงกับครึ่งดี น้อยกว่าครึ่งนิดนึง จริงๆแล้วอ่ะเราใส่เท่านี้ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่พอเราค่อยเติมเนาะ มันต้องค่อยๆใส่นะคะกาว ก็เท่ากับ เศษ1/3ของถ้วยเนาะ ค่ะ ใส่กาวลงไปเลยค่ะ เราก็จะเอาทุกอย่างนะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ มันก็ยังไม่ค่อยเป็นก้อนนะคะ ยังเป็นตัวๆอยู่เนาะ อย่างนี้ค่ะ ก็ค่อยๆใจเย็นๆค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันยังดูแบบว่าไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่ถูกไหมอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่ต้องเติมกาวนะ ลืมไปว่าต้องใส่สารกันบูดนะคะ ต้องตวงด้วยช้อนชาน่ะ เอาอันนี้มาก่อน นี่เนาะ นี่ค่ะ ก็เท่ากับเป็นช้อนชานะคะ ใส่สารกันบูด 1ช้อนชา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใส่เกลือก่อนดีกว่า เพราะว่าเกลือนี่เผื่อจะใช้อย่างอื่นได้เดี๋ยว โอ้ อันนี้มันจะไปโดนสารกันบูดก่อนเนาะช้อน ก็1ช้อนเหมือนกันค่ะ 1ช้อนชานะ เกลือนะคะ สารกันบูดก็1ช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ เราใส่สารกันบูดเพื่อไม่ให้มันบูดนะคะ มันจะได้ไม่ขึ้นราหรือว่ามันจะมีกลิ่นบูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเราจะใส่น้ำหอมลงไปด้วยก็ได้นะคะ มันจะได้แบบว่าหอมเนาะ พาว่าจะใส่อยู่นะ เดี๋ยวพามองหา น้ำหอมก่อน มองหาคนรับผิดชอบก่อน เดี๋ยวเราจะใส่สีกันนะ แต่ยังไม่ใส่ตอนนี้ค่ะ ก็น้ำหอมจริงๆนะเนี่ยลงทุนมากเลย ใส่เข้าไปเลยนะ เอาสัก ฟืดหนึ่ง เป็นไง ใส่น้ำหอมที่แป้ง หอม โอ้ยหอม <laughs> จบนะ แล้วพาก็จะใส่สีเลยนะ สีแดงนะคะ สีผสมอาหารนะคะ พาหยด คือต้องการให้มันเป็นสีชมพู จริงๆอยากให้เป็นสีแดงเลยก็ได้ อ่ะ แดงหน่อยนะ แดง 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 ต้องการสีแดง เนี่ยเราก็เริ่มปั้นเลยนะ มันยังเป็นร่วนๆอยู่เนาะ ทีเนี้ยกลิ่นน้ำหอมกับกลิ่นแป้งปนกันละ จะเริ่มเป็นอย่างอื่นละ สมมติมันยังจับไม่ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะใส่กาวเข้าไปอีกค่ะ อันนี้เราตวงกาวก่อนนะ เราไม่ใส่ทั้งหมดใส่ครึ่งหนึ่งของอันนี้ก่อนนะคะ ก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเราจะโอเคเนาะ เพราะว่าพานอะดัดแปลงสูตรเอาค่ะ ของเขาเนี่ยมันใช้แป้งเยอะมากเลยค่ะ ประมาณสักเกือบจะ4ถ้วย 4ถ้วยตวงเมื่อกี้นี้ค่ะ แต่พายอยากจะใส่สีลงไปด้วยค่ะ มันก็เลยแบบ อยากได้น้อยๆก่อนค่ะ อยากได้ทุกสีเลย สีมันยังเป็นก้อนไม่แตกตัวเนาะ เราก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามันจะขึ้นนะคะ มาค่ะ เราก็จะได้เป็นก้อนอย่างนี้ มันยังไม่เข้ากันเห็นปะ เราก็จะเอามานวดต่อค่ะ ให้เขาเข้ากันนะ เศษแป้งที่เหลือนะคะ ถ้าใส่กาวเข้าไปก็จะใช้ได้อีกนะคะ พาเอาก้อนนี้ก่อนเนาะค่ะ เราก็ต้องนวดกันจนกว่าเขาจะเข้ากันนะคะ นวดเลยค่ะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็ฝึกกล้ามเนื้อ 38 มัดของเรานะคะ ที่ข้อมือเหนื่อยมาก กว่าจะเข้ากันขนาดนี้ ถ้าใส่สีแดงเข้าไปอีกนะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ เราต้องหาอะไรใส่ค่ะ เนี่ยทิ้งไว้สักพักมันจะขึ้นขาวๆอย่างนี้นะ เพราะมันจะแห้งค่ะ จริงๆเราควรจะหากระดาษเช็ดชู่นะคะ กระดาษเช็ดชู่ค่ะ ชุบน้ำค่ะ เวลาเราจะใช้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปสักหน่อยค่ะ คอยหล่อเลี้ยงเขาไว้ค่ะ ต้องใส่น้ำก่อนนะ เดี๋ยวพาหาน้ำก่อน ค่ะ ถ้าเป็นกระดาษที่เอาไว้เป็นแผ่นๆน่ะ ที่เขาอเนกประสงค์อย่างนั้นนะคะ จะยิ่งดีเลยค่ะ ค่ะ เวลานั้นเราก็จะต้องห่อเขาไว้ตอนเรากำลังจะใช้ไม่ใช้อะเนาะ เนี่ยมันจะติด ถ้าสมมติว่าเป็นกระดาษนั้นมันจะไม่ติดนะคะ เวลานั้นเราบีออกมาค่ะ เราจะใช้หรือไม่ใช้แล้วก็เอากระดาษห่อไว้แบบเนี้ย ประมาณนี้ เรียบร้อยค่ะ ถ้าไงเราคงได้มีงานปั้นกันอีกเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่แน่นอนค่ะ อันนี้เอามาฝากกันนะคะ โอเค งั้นคลิปนี้ Papapha ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ดุบๆค่ะ